แวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้า แวบแวบ สวัสดีค่ะ เฮ็ดได้ว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าเฮ็ดได้ว่าเสียงพินหาวหาวเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แส่ดอกแด้แม่ไปก็ต้องยับมายกใหญ่มันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักมวนอยู่ในสายเลือดอีหลี อีสานบ้านเฮางานยังกระจางหมอลำงานบุญผาป่าเศร้าการปีใหม่งานปวดงานบุญบังไฟกระจางหมอลำไอแต่ว่าต่อคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นนานผู้ใดบ่มาเช็คอินงานเจ้าถิ่นบ่มาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถานอยู่ใน เฟซบุ๊กดูเอาให้บ้านใดนะมีงานแจกไฟเตือนนั่นละแม่นสถานอยู่บ้านจะมอเป็นสุขลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องนั่นละแม่นขึ้นฟ้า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 สิพาแอวแนวมวนแนวมวนแนวมวนส่วนกันไปเที่ยวงานส่วนกันไปเต้นอยู่นาน อีสานบ้านเฮางานยังกระจางหมอลำงานบุญผ้าป่าสงกรานต์ปีใหม่งานปวดงานบุญบังไฟกระจางหมอลำไอแต่ว่าทอคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน อ้าวบ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้า แวบแวบ ขอบคุณทุกๆกำลังใจในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
และนี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องคอนเสิร์ตของซอแอนแอนอรดีเมื่อคืน นะครับพี่น้องผู้ใดพลาดชมก็หยิบมาฝากเป็นบางช่วงบางตอนแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆกับไปเบิ่งในเพจวัดเด้อวัดท่ากระบือวัดท่ากระบือไปเบิ่งไปชม เต็มๆกันได้ในเพจวัดนะครับนี่คือบางช่วงบางตอนหยิบมาเป็นน้ำจิ้มให้ได้เบิ่งว่า ม่วนส่ำใดเป็นแบบใดบรรยากาศงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนของซอแอนแอนอรดีนะครับพี่น้อง